สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่ก็คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีๆเกี่ยวกับโลกของ cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้เพื่อนฟังกันครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาอยู่ในช่วงของการรีวิวนะครับตัวเกม NFT นะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้รีวิวตัวเกมนะก็จะเป็นรีวิวในส่วนของกิลด์ที่จะเอามาใช้ในการเล่นเกมนะครับที่จะเป็นกิลด์ที่รวบรวมของการเล่นเกมเป็น partner เกมต่างๆอะไรแบบนี้โดยกิลด์นี้เนี่ยก็เป็นกิลด์แบบที่เป็นการกระจายศูนย์นะมีชื่อโปรเจกต์ว่าGood Game Guild นะครับ Good Game Guild นะก็จะเป็นกิลด์ที่รวบรวมผู้เล่นมีการบริหารมีการอะไรทำ scholar อะไรแบบนี้นะครับก็เป็นระบบที่เป็นกระจายศูนย์อยู่บนโลกของบล็อกเชนนั่นเองนะครับทีนี้กิลด์นี้มีความน่าสนใจยังไงก็ต้องบอกว่า รูปแบบของกิลด์ตอนนี้นะครับที่เป็นกิลด์ที่เกิดมาเพื่อเล่นเกมอะไรแบบนี้เนี่ยเริ่มมีเยอะขึ้นเรื่อยๆแน่นอนในบ้านเราเองก็มีในส่วนของอย่างเช่นของ GuildFi ใช่ไหมครับ GuildFi ตอนนี้ยังออกมาไม่เยอะข้อมูลยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่เดี๋ยวผมออกมาเมื่อไหร่เนี่ยผมจะเอามาพูดแน่นอนนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยไอ้ส่วนของ Good Game Guild เนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับใกล้ที่จะ IGO ที่ Seedify นะครับนี่เนาะก็ที่พูดก่อนที่ยกมาพูดก่อนเลยเพราะว่าเนี่ยครับอีกประมาณ1วันกับอีก8ชั่วโมงนะครับก็ในวันที่4วันพรุ่งนี้นั่นเองวันนี้ที่ผมลงคือวันที่3นะในวันที่4ตัว Good Game Guild ครับก็จะทำการ IGO แล้วสำหรับใครนะครับที่ถือตัว S Fund อยู่นะครับก็อย่าลืมมาแล้วกันครับโปรเจกต์นี้น่าสนใจมากแล้วก็ในส่วนของคนที่ยังไม่ได้ถือช่วงนี้ก็มาดูราคา S Fund นิดนึงก็ต้องบอกว่าราคา S Fund นี่ค่อนข้างจะขึ้นมาแบบโหดแล้วนะแล้วก็อย่างเป้าที่เราเคยคุยในส่วนของ Cup and Handle เนี่ยก็คือถึงแล้วนะครับถึงแล้วนะเป้าแรกทีนี้ถ้าเกิดมองเป็นในส่วนของ wave 3เนี่ยยังไม่ถึงนะเนี่ยจะอยู่ที่แถว11นะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกมันอาจจะไม่ใช่ wave 3ก็ได้ดังนั้นเนี่ยใครที่เข้าไปซื้อช่วงนี้นะครับก็ระวังในเรื่องของการย่อก็ได้ครับแต่ว่าถ้าย่อลงมาเนี่ยผมก็อยากจะเพิ่ม tier เหมือนกันนะเนี่ยถ้าอยากจะย่อมาเพราะว่าอยากได้ tier เพิ่มเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นในลักษณะของการลง ABC แบบนี้ก็ได้อะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับค่อยมาว่ากันในส่วนของตัว Seedify ตอนนี้ก็จะเข้าไปตอนนี้ยังไงก็พิจารณาดูแล้วกันราคาถือว่าแรงพอสมควรเลย แล้วก็ใครที่ยังไม่รู้จักในส่วนของตัว Seedify Fund นะครับวิธีการ IGO แล้วก็วิธีตอนที่มันอัปเดตขึ้นมาว่าต้องมีระบบ Stake แล้วใช่ไหมก็สามารถที่ไปดูที่ playlist ด้านบนได้นะครับผมมีทำ playlist เรียงไว้แล้วนะครับก็ไปลองดูแล้วกันว่าตอนนี้โลกของ crypto นั้นมันมีอะไรพัฒนาไปถึงไหนแล้วแต่ก่อนที่จะรับชมนะครับก็ต้องบอกว่าคลิปนี้นะไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนนะครับเป็นเพียงการบอกเล่าตัว innovation หรือว่าวิธีการใหม่ๆในโลกของ cryptocurrency และก็ Blockchain เท่านั้นยังไงเนี่ยเพื่อนๆที่จะไปลงทุนอะไรก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมโอเคมาเริ่มกันที่หน้าเว็บไซต์ของทางตัว Good Game Guild นะครับก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับก็เป็น goodgameguild.com เลยนะครับเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอหน้าตาตัวม่วงๆแบบนี้นะแล้วก็เนี่ยเดินลงมานะครับก็จะมีในส่วนของเขาจะบอกว่าเนี่ยครับ เขาคือใครนะเนี่ยเขาก็จะเป็นตัว Game Hub Gaming Hub นะครับแล้วก็จะ create ตัวในส่วนของคนเนี่ยที่จะชอบเล่นในส่วนของเกม Blockchain นะครับเป็น NFT เป็น Blockchain Technology อะไรต่างๆ ขึ้นมานะเขาจะมองว่าเขาอยากจะทำตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนเกม community เป็นเกมกิลนะครับที่แบบใหญ่เลยแล้วก็จะมีในส่วนของ Marketplace ด้วยนะครับทีนี้มาดูในส่วนของ Key Feature ของตัวกิลนะครับก็จะมีแน่นอน Apply to Earn อันนี้จะเป็นในส่วนของคนที่อยากจะเข้ามาเป็น Scholar ของเขานะครับเราก็จะมีเขาก็น่าจะมีกลุ่มมี Discord มีอะไรของเขาเนาะเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนเป็นการมอบทุนมอบอะไรเป็น Contract อะไรให้เนี่ยครับอันนี้ผมยังไม่รู้รูปแบบเหมือนกันนะเดี๋ยวอาจจะต้องรอตัวเขาเองออกมาเต็มๆอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Lend to Earn อันนี้ก็สำหรับคนที่จะมีตัวพวก NFT ครับอย่างเช่นผมมี land อยู่ผมมีอะไรอยู่อย่างเงี้ยผมสามารถที่จะเอา land ในเกมของผมบางเกมที่เป็น partner เขาอะนะไปปล่อยไปอะไรมีตัวละครอย่างเงี้ยเอาตัวละครไปให้เขาเล่นเขาอะไรได้ แล้วก็จะมีแบ่งสัดส่วนกลับมานะครับสามารถที่จะมีระบบ stake นะครับก็ stake to earn นะเหรียญที่เราได้เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นเหรียญที่ชื่อ GGG ก็น่าจะเป็นเหรียญ Good Game Guild เลยนะครับเหรียญนี้สามารถเอาไปstake เอาไป voting right นะครับหรือว่าจะมี exclusive content อะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสิทธิพิเศษของเหรียญก็เดี๋ยวมันน่าจะมีตามอีกอัปเดตอีกเรื่อยๆนะครับทีนี้มาดูในส่วนของ roadmap นะครับ roadmap ตอนนี้เนาะก็ในส่วนของเฟสแรกนะครับก็จะมีการขายเหรียญมีเว็บ dashboard มี stake reward ซึ่งตอนนี้น่าจะยังอยู่ในเฟสแรกอยู่นะเฟสแรกเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีเริ่มขายเหรียญเร็วๆนี้ใช่ไหมครับก็คือวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มขายเหรียญครับพอเฟสที่2เนี่ยจะมีในส่วนของ NFT Marketplace นะครับตัว Mobile App นะครับเริ่มที่จะมี GameFi Ranking มา แล้วก็ในเฟส3เนี่ยก็จะเริ่มตัวเนี่ยครับ Leading Feature ก็จะออกมาแล้วในส่วนนี้มั้ยพวกเนี้ยฟีเจอร์ที่จะมีการ Scholar อย่างเงี้ยก็จะเริ่มออกมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัว Chromia นะครับก็จะเป็นตัวinvestor เดียวกับของ Alice ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ถ้าใครเล่น Alice in My Neighbor Alice นะเขาจะมีตัว Chromia อยู่ แล้วก็จะมีนี่ครับ OKEX น่าสนใจทีเดียวอาจจะ list เข้า OKEX ก็ได้นะครับ แล้วก็มีส่วนของ Ethereum ต้องถือว่า Investor นะน่าสนใจหลายเจ้าเลยนะครับ มีแต่เจ้าที่แบบเห็นตาคุ้นตาบ่อยๆเลยนะครับ มี Exchange ด้วย มีในส่วนของ Partner นะครับที่อันนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มของเกมเนาะที่จะเข้ามาร่วมในตอนนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นเนี่ยครับ มีในส่วนของนี่ไซบอลตัวนี้ก็เพิ่งร่วมกับ GuildFi แล้วก็ Binance ไปใช่ไหมมีในส่วนของเนี่ยครับตัว Monopolis เนี่ยเป็นเกมตัวเกมเศรษฐีใช่ไหมครับ แล้วก็Continuum World มีตัวนี้ก็จะมีหลายจี้หลายก็จะมีหลายเจ้าเลยนะครับสำหรับตัว Partner นะครับทีนี้อ่ะโอเค ทีนี้ในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะครับก็มีข้อมูลประมาณนี้นะครับ ซึ่งไม่เยอะนะเราก็จะได้เห็นในส่วนของว่า โปรเจกต์คร่าวๆของเขาเป็นยังไงเขาคืออะไรเห็นเหรียญเห็นอะไรเนาะพอเบื้องต้นเห็น partner อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง partner น่าสนใจมากสำหรับเนี้ย partner ผมมองว่าโอเคเลยนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของ white paper นะครับจริงๆ white paper เนี่ยผมขอพูดเลยแล้วกันว่าผมลองเข้าไปอ่านแล้ว ซึ่งก็ไม่ได้ต่างอะไรจากหน้าเมื่อกี้มากนะเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีลง detail นิดหน่อยแต่ว่าผมไปเจอสรุปของทาง Seedify มา ซึ่งเขาเขียนก็ครอบคลุม white paper หมดครับ แล้วก็สรุปมาดี อ่ะเดี๋ยวผมจะมาขออ่านที่นี่แล้วกันนะครับ คือเขาบอกว่าตัว Good Game Guild เนี่ยก็จะเหมือนตัวเป็น Gaming Hub นะ โดยแพลตฟอร์มนะครับเขาก็จะมีเป้าหมายหลักๆนะครับอยู่ 3 อย่างนะครับ ก็คือในส่วนของการ Research and Deployment นะ ก็จะเป็นการ Research แล้วก็มีการลงทุนนะครับในส่วนของ ตัว NFT Game นะครับ มี Guild Development นะครับ มีการสร้าง Guild ขึ้นมา Recruit Member นะครับ มีการให้ความรู้กับคนที่มาสมัครเป็น Scholarship หรือ Member เนี่ยครับ มีการพัฒนาเขาตลอดนะ มีการให้ knowledge กับ Community นะครับ แล้วก็มีรางวัลให้กับ Guild Member ทุกคนนะครับ คนที่เป็น Guild Member ก็น่าจะเป็นคนที่ต้องเข้าไปถือเหรียญนะเนาะ หรือว่าเป็น Scholar นั่นเองนะครับ มีในเรื่องของ Marketing นะครับ ก็Good Game Guild เนี่ยก็จะโฟกัสนะครับ on marketing นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเนี่ยครับจะได้ engagement ให้กับคือเหมือน marketing ให้ engagement สำหรับคนที่เข้ามาทำเป็นเหมือน artist เป็นผู้ผลิตผลงานนะ แล้วก็ในส่วนของคนที่จะมาซื้อนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของเรื่องของการที่เราจะเนี่ย earning opportunities ของเขานะครับ ก็จะเป็นส่วนของการที่จะได้รับ เงินรับ reward ต่างๆอะเนาะ ก็จะมีในส่วนของคนแรกกลุ่มแรกนะครับ ก็จะเป็นกลุ่ม scholarship นะอย่างที่บอกนะ ก็เป็น apply to earn ใช่ไหมเข้ามาแล้วเนี่ยเราสมัคร scholarship เราไปเล่นเกมให้เขาเนี่ยครับ มี character มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราจะคือไม่ต้องใช้คอร์สเลย ก็คือสมัครผ่านเกณฑ์เขาผ่านอะไรเขาเนี่ย เราก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับ มีในส่วนของ lending asset ใช่ไหมก็อย่างที่บอกคนที่มี asset ในเกมอยู่แล้ว สามารถที่จะไปปล่อยให้คนที่เป็น scholar เนี่ยมาเล่นให้นะครับ แล้วเราก็จะได้ส่วนแบ่งที่เป็นเหมือนค่าเช่าค่าอะไรไปนะครับ มีในส่วนของ Vault แล้วก็ staking นะครับ เราสามารถที่จะนำเหรียญ GGG เนี่ยไป stake ได้นะครับ และในส่วนของตัว early success นะครับ ก็คือเนี่ยตอนนี้นะเขาบอกว่ากิลของเขาเนี่ยก็คือมี member นะเกิน 40,000 คนแล้ว แล้วก็มี scholarship นะครับมากกว่า 400 คน นี่ขนาดเริ่มยังไม่เปิดเท่าไหร่นะครับ ประมาณ 2 เดือนเองนะครับ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของตัวโทเค็นแล้วก็ IGO Fact กันบ้าง ตัวโทเค็นเนี่ยเขาก็ต้องบอกว่าโทเค็นของที่ชื่อ GGG เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่เราจะได้นะครับส่วนแบ่งรายได้เนี่ยเวลาคนที่ถือเหรียญนะ ก็จะมีส่วนแบ่งรายได้จากการที่เนี่ยครับเขามีการผลิตตัว NFT ออกมาอย่างยกตัวอย่างนะกรณีของ Axie เนี่ยมีการ breeding นะมีการรายได้ breeding ในการขายตัวละครที่เกิดจากการ breeding แล้วเขาก็จะแบ่งมาให้นะครับรายได้ที่2เนี่ยเกิดจากการที่ Scholar เราเล่นเกมให้นะครับเราก็จะได้ส่วนแบ่งกลับมา รายได้ที่ 3 ก็คือเกิดจาก NFT Marketplace นะครับสามารถที่เอาตัวเหรียญ Good Game Guild ไปซื้อตัว NFT ต่างๆใน Marketplace ของเขาได้นะครับประมาณนี้เนาะเนี่ยซึ่งเขาบอกว่าทีนี้ผมขยายความในส่วนของ Scholar นิดนึง Scholar เนี่ยก็คืออาจจะต้องเป็นกลุ่มของคนที่เอาเหรียญไป stake ใช่ไหมครับพอ stake ปุ๊บเนี่ยก็เหมือนเป็นการลงทุนให้กับ Scholar แล้ว แล้วก็ Scholar เนี่ยเวลาเขาเล่นเกมได้มันก็จะแบ่งออกมาเป็น return นะครับมันก็จะวนแบบนี้นะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการได้เงินใน Good Game Guild นั่นเอง ดูในเรื่องของ IGO ที่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับเนี่ยวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 4 November นะครับแล้วก็ตัวเหรียญ GGG เนี่ยก็จะเป็นเหรียญที่อยู่บน BSC นะครับ BSC Chain นะครับ BEP 20 นะ มี supply 100 ล้านนะครับ แล้วก็ มี total supply 100 ล้านนะครับ แล้วก็จะเริ่มมี listing price นะครับอยู่ที่ 0.3 นะครับ โดยเนี่ยระยะเวลาในการที่เป็น vesting period เนี่ยจะอยู่ที่ตอนแรกนะ เวลาที่ list ตัวเหรียญจะขึ้นมาเนี่ย ก็จะแบ่งออกมาทันทีครับ 20%ให้กับคนที่ ทำการ ICO นะครับแล้วก็จะมีการเว้นไปอีก 1 เดือนเว้นไป 1 เดือนนะ เดือนแรกให้ก่อน 20%อีก 1 เดือนไม่ให้นะครับแล้วก็จะหลังจากนั้น 1 เดือนเนี่ยก็จะปล่อยอีกทีละ 20 20 20 จนครบ 100% นะครับอันนี้คือวิธีการปล่อยของเขาเนาะก็เท่ากับว่าใช้เวลาในการปล่อยเนี่ยก็ราว6เดือนนะครับ6เดือนนะครับก็ถือว่าโอเคแหละไม่ได้แย่ไม่ได้ดีไม่ได้แย่อะไร อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบคร่าวๆนะครับของทาง Good Game Guild นะที่ถือว่าเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็ ด้วยส่วนตัวผมชอบโปรเจกต์แนวนี้นะมองว่ามันก็เป็นอีกขั้นหนึ่งที่สนับสนุนให้คนที่อาจจะเป็นนายทุนที่มีเงินแต่ไม่มีเวลา แล้วก็อีกอันหนึงก็คือในส่วนของคนที่ มีเวลาแต่ไม่มีเงินใช่ไหมครับคนที่เป็นรายย่อยอย่างเงี้ยได้มาเจอกันเป็นเหมือนที่ matching นั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะมีการพัฒนาต่อยอดอะไรเป็น community ที่อาจจะเป็นการส่งเสริมการให้ความรู้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่แบบเราเริ่มมาแล้วในไทยเราเองอย่าลืมนะครับเราก็มีตัว QFi เหมือนกันอันนั้นเดี๋ยว QFi ผมมารีวิวแน่นอนถ้าเกิดรูปแบบมันเต็มมากกว่านี้ ทีนี้กลับมาดูกันในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ community ของทางตัว Good Game Guild ใช่ไหมครับก็คือโซเชียลมีเดีย มาเริ่มกันที่ตัว Telegram นะครับ Telegram ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีผู้ติดตามนะอยู่ Member เนี่ยอยู่ 25,000 คนนะครับแล้วก็ในส่วนของ Discord ซึ่งผมมองว่าหลักๆ เขาน่าจะโฟกัสที่นี่ ในส่วนของ Discord ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ถือว่า Discord ใช้ได้ครับ มีผู้ติดตามเนี่ยอยู่ประมาณ 14,000 คนนะครับ ก็ถือว่าใหญ่นะสำหรับ Discord 40,000 กว่าเนี่ยใน Discord นี่ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็ไปดูอีกอันนึงก็คือในส่วนของ Twitter นะครับ Twitter เนี่ยก็น่าสนใจ Twitter นี่ก็ 65,000 คน ดังนั้นเนี่ยยังถือว่าโปรเจกต์นี้ยังเป็นโปรเจกต์ที่ถ้า community นะถือว่ากลางๆ แต่ก็อาจจะเป็นแนวนี้แหละครับ เพราะเป็นแนวกิวเนาะก็อาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนกรณีที่เกมอะไรมากนะ อย่างนี้เนาะก็อันนี้ก็มาลองดูกันนะครับอ่ะทีนี้มาอัปเดตกันในส่วนของตารางนะการ ICO ของ Seedify นิดนึง ต้องบอกว่าเดือนนี้เนี่ยอัดแน่นมากๆนะครับเนี่ยเรามีต้นเดือนเรามีในส่วนของไกอาร์ไปแล้วนะครับ ทุกคนหลายคนก็น่าจะได้ไป 7-8 เด้งกันเมื่อคืนนะ แล้วก็เนี่ยในส่วนของ Good Game Guild ที่กำลังจะออกในวันพรุ่งนี้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Kaio War ที่จะออกวันที่ 12 แล้วก็จะมีในส่วนของ Try Hard ครับวันที่ 22 ซึ่งจริงตัว Kaio War เนี่ยเพิ่งเข้ามาแทรกนะครับ ตอนแรกผมยังไม่เห็นเลยนะ แต่ว่านี่เข้ามาแทรกไม่รู้ว่าระหว่างทางจะมีอะไรมาแทรกนะ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย Seedify นี่โอ้โหโปรเจกต์อัดแน่นสุดๆเลยครับ เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยน่าจะเกิน 5 ไปแล้วนะ เพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดนับแค่นี้ก็คือ 5 แต่เรายังไม่สิ้นเดือนเลยนะ ซึ่งปกติแล้วเขาจะออกทีละ5ครับต้องบอกว่าเนี่ยโปรเจกต์เยอะนะคนนั้นคนทำ ICO เนี่ย ค่อนข้างที่จะตั้งแต่แรกเลยอะที่เราคุยกันอะอันนั้นค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลย ก็แนะนำว่า เถอะครับนะ เพราะว่าแบบหลาย ๆ ตัวถ้าเราฟลุกๆขึ้นมาเนี่ยโหมันได้หลายเด้งจริงๆ แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับ สวัสดีครับ